สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะหรือผู้ที่เกิดวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ ถ้าชอบตุ๊กฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ใครที่ไม่ชอบดูเรื่องความรักนะคะ ในท้ายคลิปเนี่ยตุ๊กมีเรื่องทั่วๆไปนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ไพ่อยากบอกเนี้ย บอกให้คุณได้รู้นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ไพ่ที่เปิดอยู่ตรงหน้าเป็นไพ่ของชาวราศีเมถุนคนโสดนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยตุ๊กคิดว่าคุณมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ทำไมตุ๊กถึงพูดว่ามีใครบางคนเข้ามา เพราะว่ามันเห็นอะไรบางอย่างของคนที่เป็นคนประเภทเดียวกันนะคะ เข้ามา มีไพ่เดอะสตาร์ไพ่ ชาวราศีกุม ชาวราศีพิจิก ชาวราศีธนูนะคะ ที่เห็นชัดๆเด่นๆเลย หรือจะเป็นใครก็ได้ แต่ว่าตุ๊กคิดว่าคนที่จะเข้ามาเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ บางทีแล้วการเข้ามาพูดคุยกันหมายถึงคนที่มีเทสแบบเดียวกัน มีความชอบแบบเดียวกัน มีทัศนคติในเรื่องต่างๆ คล้ายๆกันนะคะ ไม่ถึงขนาดแบบเหมือนกันซะทุกเรื่องนะคะ ไพ่ของคนที่ เขาเข้ามาพูดคุยกับคุณนะทั้งที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจกับใครง่ายๆ อาจจะเป็นคนถือตัวหรือเป็นคนมีโลกส่วนตัว แต่ว่าพอได้คุยกับคุณแล้วมีความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมคุยแล้วมันสนุกทำไมคุยแล้วมันดูดี บางทีเนี่ย ที่ตุ๊กบอกอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนใหม่ๆ คนที่อยู่ในสังคมแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้จักหรือคนที่เราไม่เคยรู้จักอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนใหม่อ่ะพูดว่าเป็นเพื่อนใหม่แล้วกันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่มันมีไพ่สองถ้วยอยู่มันก็เป็นไปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเพศเดียวกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยความรู้สึกของเขาหมายถึงว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยใจเราตรงกันเลยอะถ้าสมมุติว่าในอนาคตมันมีเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็น่าจะดีไพ่ยังเป็น5ไม้เท้าอยู่นะคะเป็น7ถ้วยอยู่มันหมายถึงว่ามัน คนคนนี้ที่เขาจะเข้ามาเขาอย่างที่ตุ๊กบอกเขาเป็นคนที่เข้าถึงยากเป็นคนที่อาจจะโลกส่วนตัวสูงหรือถือตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาคุยกับคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นคนประเภทเดียวกับเขาคิดเหมือนกับเขาแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะคาดหวังอะไรกับคุณหรือต้องการอะไรจากคุณนะเขาเป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังหรือต้องการอะไรจากใครคือถ้าฉันรู้สึกโอเคฉันรู้สึกชอบฉันก็จะคุยอยู่แบบนี้แหละแต่ไพ่ของคุณมีไพ่ของ The Star มีไพ่ของ Temperance นะคะตุ๊กคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยจะทำให้คุณหวั่นไหวมากกว่า การพูดคุยของเขาความเหมือนของเขาทำให้คุณนะรู้สึกหวั่นไหวไปเองมากกว่านะคะ อย่างนั้นขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยไม่ว่าเขาคนนี้จะเป็นใครก็ตามแนวโน้มของความสัมพันธ์มันเป็นยังไงคะ ไพ่มี The High Priestess นะคะ มีชาวราศีพฤษภแนวโน้มความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของการตุ๊กคิดว่ามันถ้าเกิดสมมุติคนเรามันใช่ มันไม่ต้องรอคอยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นไพ่3ไม้เท้าแล้วก็มีไพ่3เหรียญขึ้นมา ตุ๊กคิดว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ได้เลย สามารถจะเป็นคู่กันได้เลยอะ ตุ๊กคิดว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่เป็นในแบบรสนิยมที่คุณชอบ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่เปิดใจยากเข้าถึงยากก็จริง แต่ถ้าสมมุติเขาเปิดใจแล้ว นั่นหมายถึงเขาจะชัดเจนกับความสัมพันธ์ทันที คุณจะไม่ได้อยู่ในสถานะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือใดๆทั้งสิ้น ถ้าสมมุติเขาไม่ได้มาในเชิงของแบบเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันที่คุณชอบเนี่ย ในเรื่องของความรักอย่างเดียวหมายถึง เขาเข้ามาในสถานะเพื่อนและเป็นเพื่อนที่ดีมากๆนะคะ อย่างนั้นขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่มีชาวราศีกรกฎนะคะเข้ามา ตุ๊กคิดว่าเป็นการเข้ามาแบบหวังดีค่ะ เป็น King of Pentacles ค่ะ เป็นคนพานำพาทิศทางไปในทางที่ดี เขาเรียกว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาผลนะคะ อันเนี้ยคุณเจอบัณฑิตนะคะ เป็นบัณฑิตที่ดีด้วย บางคนหมายถึงเจอเพื่อนที่ดีๆในเรื่องของการพาเราเรียน การพาเราได้งานที่ดีหรืออะไรแบบนี้ หรือบางคนหมายถึงการเจอคนรักที่ดี คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์และชัดเจนมากๆ และเป็นคนที่ดีมากๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ไม่คิดว่าจะชีวิตนี้จะได้เจอคนคนนี้มันเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนเป็นคนที่เข้ามาเปิดโลกเราในเดือนสิงหาคมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะมาในรูปแบบเพื่อน รูปแบบแฟน รูปแบบคนรัก รูปแบบอะไรก็ตาม คนที่จะเข้ามาคนคนนี้เป็นคนดีมากๆ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีเมถุนรักษาเขาเอาไว้ให้ดีนะคะ มาต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เห็นชาวราศีมังกร ชาวราศีเมษนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์หรือใครก็ตาม แต่ขอพูดถึงฝั่งเขาก่อน ตุ๊กเห็นถึงความพยายามอะไรบางอย่างของเขาที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้นนะ ไพ่เนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเหมือนกับว่าเริ่มที่จะถอยห่างและรักตัวเองมากขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดถอยจนแบบสุดอะคือคุณก็แบบเหมือนกับว่าฉันหยุดรออยู่ตรงนี้แล้วกัน เอาไว้ในวันที่เธอโอเคนะ เพราะว่าคุณอาจจะคุยกับใครบางคน หรือกำลังดูใจศึกษากับใครบางคนที่เขาอาจจะยังคาราคาซังกับแฟนเก่า หรือยังหมายถึงว่ามีแฟนเก่ายังคอยตามตื้ออยู่นะ มันยังไม่จบสักที มันยังปลดแอบไม่ได้ หรือว่ายังมีอะไรต่อกันที่มันยังแก้ไขปัญหาไม่ได้อะค่ะ มันเลยทำให้มัน มันยังไม่รู้ว่าจะชัดเจนกับคุณยังไงดีไหมไพ่ของคุณรอมาสักระยะหนึ่งแล้วมีการพูดคุยแบบชัดเจนนะคะตัวคุณเองนะตอนนี้คุณอาจจะพูดคุยกับเขาอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าเอ้ยฉันรู้นะสถานะฉันคืออะไรฉันไม่เร่งรีบฉันไม่เร่งเร้าคุณหรอกแต่ว่าขอแค่มันมีกำหนดเวลาให้เราหน่อยหรือมันมีทางเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจาก0ถึง100เนี่ยเพราะฉะนั้นฉันจะได้พิจารณาตัวเองได้ถูกในเดือนสิงหาคมนะคะไพ่ของคุณคือมันไม่ได้ถอยจนสุดอย่างที่บอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะยิ่งถ้าคุณคบกับใครบางคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคุณเริ่มมีความรู้สึกลังเลใจว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ใช่ทางของคุณหรือว่าตลอดระยะเวลาที่มันมีปัญหาไม่ว่าจะกับใครก็ตามที่คุณคุยมาแล้วมันจบแบบเดิมๆเนี่ยคนนี้จะจบแบบนั้นอีกไหมมีความกังวลใจอยู่นะคะไพ่ของเขาเป็นไพ่ของคนที่ ตุ๊กคิดว่าเดือนนี้เขาจะพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นพยายามชัดเจนมากขึ้นถ้าเกิดเขามีปัญหากับ คนเก่าของเขาหรือคนใหม่ที่เขากำลังคุยอยู่หรือใครก็ตามที่มากำลังอยู่ในความสัมพันธ์หรือมาปั่นป่วนหรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนสร้างความปั่นป่วนเองเนี่ยเขาจะพยายามทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคือจะพยายามบอกคุณเลยว่าเฮ้ยเราอะ คงไม่ใช่เพื่อนที่พิเศษกว่าปกติละมันอาจจะต้องมีคอมมิชเมนต์อะไรที่ชัดเจนหรือเรียกกันได้เต็มปากหรือมีการเปิดเผยกันเกิดขึ้นตุ๊กมองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องดีของชาวราศีเมถุนเลยนะคะเห็นไพ่ The World ด้วยเห็นไพ่ของการที่บางทีแล้วมันหมายถึงว่าในบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรเป็นความลับอีกต่อไปหมายถึงเปิดให้ทุกคนได้รับรู้ไปเลยเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่านะคะมันคงไม่ได้มีกำแพงความสัมพันธ์อะไรที่มันแย่แล้วแหละความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเพราะว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าตัวเขา โสดสนิทนะคะแบบเป็นเพราะตัวเขาเองที่ไม่โสดสนิทเนี่ยมันได้จบลงไปแล้วตุ๊กว่าหลายๆอย่างมันคลี่คลายแล้วก็มันไปในทิศทางที่ดีมากนะคะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูแนวโน้มหน่อยนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ตุ๊กว่าคุณวางใจได้มากขึ้นนะคะไว้ใจได้มากขึ้นเพราะว่าเหมือนตัวเขาเริ่มที่จะ ชัดเจนกับความสัมพันธ์ได้แล้วคือไพ่เห็น แบบสั้นๆเลยว่าเขารู้แล้วความชัดเจนของตัวเขาคุณเริ่มที่จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นรู้สึกสบายตัวมากขึ้นรู้สึกเราเหมือนกับว่าไม่อยู่ตรงกลางระหว่างใครหรือเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เราเป็นยังไงมันมีการพบเจอกันมากขึ้นมีการออกเดทหรือถ้าใครที่อยู่ห่างไกลกันเลยมันหมายถึงการพูดคุยกันมากขึ้นการใส่ใจกันมากขึ้นการพูดอะไรที่มันชัดเจนแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่มี2เหรียญนะคะแอบเห็นอย่างหนึ่งนะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเราที่เป็นฝ่ายไปชอบเขาก่อนเนี่ยตุ๊กแอบเห็นว่าใครบางคนเปิดใจให้คุณนะถ้าคุณเป็นฝ่ายที่แอบชอบนะคะแต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้ใช่ต่างคนต่างมาคุยกันหรือต่างคนต่างศึกษาดูใจกันอยู่เนี่ยมันหมายถึงว่ามีฝ่ายหนึ่งที่เริ่มเปิดใจมากเป็นพิเศษเปิดใจมากขึ้นนะคะแล้วเริ่มรู้สึกแบบเขาเรียกว่ามีความ รับผิดชอบส่วนรวมมากขึ้นคือแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรและนึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลักแต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะทำอะไรแล้วก็นึกถึงคุณด้วยนึกถึงความสัมพันธ์ของเราด้วยมันจะมีผลกระทบอะไรไหมนะมันจะเป็นอะไรไหมนะอันนี้มันเป็นเรื่องของการสร้างอนาคตเพื่อเราสองคนหรือเป็นการ คบกันแบบว่ามีอะไรก็คือมันไม่ใช่แค่ตัวคนเดียวแล้วอะ ตุ๊กเห็นมีความรู้สึกแบบนั้นของเขานะคะมันหมายถึงความสุขด้วยตุ๊กคิดว่าการที่มีคุณอยู่หรือการที่เขาได้ ปลดปล่อยอะไรบางอย่างหรือการที่เขาได้เปลี่ยนตัวเองอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้เขาค้นพบได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีคุณอยู่เนี่ยมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของชีวิตนะเขาได้รู้อะไรตั้งหลายอย่างแล้วก็เขาก็ได้มีความสุขได้แบบเต็มที่กับชีวิตหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นกองนี้ตุ๊กคิดว่ามันน่าจะเป็นคอมมิชเมนต์ที่ดีค่ะของชาวราศีเมถุนต่อกันที่คนมีคู่นะคะคนมีคู่เห็นชาวราศีมีนชาวราศีกุมนะคะหรือใครก็ได้แต่ไพ่มีความรู้สึกว่ามันมีความกลมเกลียวอะไรบางอย่างของความสัมพันธ์นะคะหมายถึงการที่ ถ้าเรามีปัญหากันหมายถึงการเคลียร์กันได้อาจจะเป็นการเคลียร์กันได้แบบว่าตลกตลกหน่อยนะเหมือนกับว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเคลียร์หรือไม่อยากจะคุยหรอกแต่ว่าอีกฝ่ายนึงมาสร้างอะไรบางอย่างทำให้เหมือนมันมีสีสันในชีวิตแล้วก็กลายเป็นว่ากลับมาคืนดีกันอย่างรวดเร็วนะคะไพ่มีเรื่องของการที่บางทีแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราจะทำอะไรผิดหรือถ้าสมมุติเป็นคุณที่ทำอะไรผิดแล้วคุณอยากจะง้อเนี่ยมันหมายถึงเราเขินที่จะง้ออะรู้สึกเขินที่จะง้อเพราะฉะนั้นนะก็เลยทำอะไรให้มันดูตลกตลกไปนะคะไพ่ของเขามันเหมือนกับว่าเวลาที่ มันทะเลาะกับคุณหรือไม่ได้พูดคุยกับคุณน่ะมันรู้สึกเหมือนมันขาดหายอะไรบางอย่างหรือรสชาติของชีวิตไปนะคะแต่เขาก็แอบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขา พยายามที่จะชนะใจตัวเองในการที่จะ ทำอะไรดีๆเพื่อคุณบ้างอะนะคะไพ่มันมีเขาเรียกว่าบางทีอะตัวเราเองมีความรู้สึกอย่างนึงแต่ว่าการกระทำของเขามันเป็นการกระทำอีกอย่างนึงจนเรารู้สึกว่ามันก็แอบจะเป็นหน้ามือหลังมือเหมือนกันนะคะช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ตุ๊กคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาของความเข้าใจนะถ้าเท่าที่เห็นนะคะหมายถึงความเข้าใจเพราะไพ่หลายๆใบเนี่ยมันบ่งบอกถึง เราได้เรียนรู้ประสบการณ์มากขึ้นเราได้เดือนก่อนๆหน้านี้ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีอะไรที่มันแบบเครื่องหนังแคงใจกันอะรู้สึกแบบว่าอยากพูดบ้างไม่อยากพูดบ้างแต่พอมาเดือนนี้เราเหมือนเราทะเลาะกันในช่วงต้นๆเดือนอะแต่ทะเลาะกันได้อยู่ 2-3 วันเท่านั้นแหละมันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเรารับรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไงนะอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไงเวลาเราไม่คุยกันน่ะเราไม่แฮปปี้เลยนะเพราะฉะนั้นเรามาคืนดีกันดีกว่าเรามาเจอกันดีกว่าตัวเขาเองเป็นไพ่ของคนที่ เขาเนี่ยไม่ได้มีที่พักพิงที่ดีสักเท่าไหร่ บางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในครอบครัวที่ไม่ค่อยดี หรือบางทีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรส่วนตัวที่แบบว่าไม่ได้ค่อยมีที่ปรึกษาที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็มีคุณนี่แหละที่เขามองว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นที่พึ่งได้ ถ้าพูดง่ายๆหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาอยู่กับคน10คนแล้วมีคุณเป็นคนใน10คนนั้นนะหมายถึงมีคุณเพียงคนเดียวที่ชมเขาอะค่ะ นอกนั้นคนอื่นมีความรู้สึกแบบว่าไม่ได้ยินดีกับเขาหรือแบบนี้เขาเลยรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นในชีวิตอะมีคุณคนเดียวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องมีใครเยอะแยะหรอก มีแฟนฉันคนเดียวนี่แหละดีที่สุดนะคะไพ่มันออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูแนวโน้มเพิ่มเติมนะ ขอดูแนวโน้มเพิ่มเติมหน่อยนะคะ แนวโน้มเพิ่มเติมนะคะ คือเอาง่ายๆนะ มันมีความดื้อรั้นในความสัมพันธ์อยู่ มีชาวราศีกันเข้ามานะคะ แต่มันเป็นความดื้อรั้นแบบไม่ได้คิดอะไรมากอะ่ะ ฉันเคยทำแบบนี้ ฉันก็จะทำแบบนี้ บางทีแล้วคุณอาจจะคบอยู่กับความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เขาแบบว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นหัวคนหัวแข็งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะทำอะไรก็ตาม เขาก็จะเหมือนกับมีเหตุผลส่วนตัวของเขาเยอะแยะไปหมด แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใคร support ความคิดเขาสักเท่าไหร่ แนวโน้มของคุณเลยออกแนวประมาณว่าบางทีคุณทำอะไรตลกๆนี่แหละ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่อนคลาย มันไม่ได้คิดอะไรมาก มันไม่ต้องมีอะไรเยอะในความสัมพันธ์ คุณอาจจะอยู่กับคนบางคนที่เขาชอบเหมือนเป็นคนที่แบกโลกไว้ทั้งใบอะแต่เดือนนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับว่ามันจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นการผ่อนคลายแบบว่า ช่วยกันผ่อนคลายอะค่ะ ช่วยกันทำให้มันดีขึ้นนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ บทสรุปนะคะ คือตุ๊กคิดว่านะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย มันเป็นเดือนที่หนึ่งเลย ความเข้าใจเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจน เขาเรียกว่า เฮ้ย เรามาตกลงกันเถอะ บางทีแล้วบางอย่างเราแอบรู้สึกว่าเธอเยอะเกินไป ฉันเยอะเกินไป อย่างนั้นเรามาตกลงกันเถอะนะ ว่าเราจะทำยังไงตรงกลางให้มันดีที่สุด ไพ่มันบ่งบอกเห็นถึง การที่พยายามทำอะไรบางอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วในอดีตเราไม่เคยคิดที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยตัดสินใจที่จะทำอะไรที่มันทำไม่ได้ มันก็จะทำได้ พอมันทำได้ มันแก้ไขปัญหาได้ มันหมดปัญหาเนี่ย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกฟรีสไตล์มากขึ้น มันรู้สึกยืดหยุ่นมากขึ้น รู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ย ตุ๊กคิดว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความสุข แล้วก็ลงตัวกับความสัมพันธ์ที่มันเคยขัดแย้งกันมาก่อนนะคะ มันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนกับว่าอยู่ดีๆเราก็มารู้วิธีการหาตรงกลางร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะในเรื่องราวของความรักค่ะ สำหรับเรื่องทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เดือนนี้มันเหมือนเป็นเดือนที่ตุ๊กคิดว่าคุณน่าจะได้ปลดแอกหรือมีการได้มีใครบางคนมาแบ่งเบาภาระเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินแอบมองเห็นใครบางคนที่มาช่วยเหลือนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณมีหนี้มีสินอยู่ดีๆมันก็อาจจะมีลาภมาอาจถูกหวยอาจเป็นไปได้นะคะ แต่แบบอาจจะไม่ถูกเยอะ หรือมีคนในครอบครัวมาช่วยเหลือ หรือได้เงินมาแบบฟุกๆ หรือได้เงินมาจากแบบมีใครแนะนำให้ทำอะไรบางอย่างเป็นงานพิเศษก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ในเรื่องของการงานก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเดือนนี้เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ชิลๆเรื่อยๆ smooth smooth อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้มีอะไรที่ให้ทำมากมายเยอะแยะสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นดาบสองคมอยู่อย่างคือตุ๊กแอบคิดว่าหรือมันอาจจะหมายถึงว่าเราไม่ได้รับการสนใจอะค่ะ มันเลยไม่ได้โดดเด่น คือมันเป็นเรื่องของการดีที่เราไม่ได้มีงานเยอะ ไม่ได้งานล้นมือ ไม่ได้มีงานจนเราตัดสินใจทำอะไรไม่ได้หรือทำไม่ทัน แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเราจะรู้สึกเหมือนเราไม่เป็นที่ยอมรับ หรือเราจะรู้สึกว่าเราเหมือนเราไม่มีค่า หรือเราไม่ได้อยู่ในจุดนี้ หรือเราเป็นธาตุอากาศในที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ แต่ว่าตุ๊กคิดว่ามันก็จะเป็นแค่ช่วงแป๊บเดียวแล้วเราก็จะรู้ว่า เอ้ย มันเป็นเพราะว่าเราสามารถมี สมาธิในการตัดสินใจอะไรได้ดี มันก็เลยผ่านพ้นอะไรไปได้มากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบ้างในช่วงแวบๆในช่วงต้นๆเดือนหรือปลายๆเดือนที่เรารู้สึกอะไรบางอย่างแบบว่าเอ้ยหรือว่าที่มันดูเงียบๆเรียบๆเนี่ยเป็นเพราะว่า เรากำลังจะโดนอะไรบางอย่างว่าหรืออะไรเงี้ยคือมันมีบ้างที่มันผุดขึ้นมาในหัวแต่ตุ๊กจะบอกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ อยู่ร่วม ตัวไม่ได้รวมตัวกับใครไม่ได้แบบว่าทำอะไรช่วยเหลือใครหรือไม่ได้มีใครช่วยเหลือเราอะไรไม่ได้ข้องเกี่ยวกับใครเยอะสักนิดเหมือนเป็นคนที่แบบว่าไปทำงานแล้วกลับบ้านอะซะส่วนใหญ่นะคะจริงๆแล้วตุ๊กก็มองว่ามันก็ดีนะแล้วก็อะไรที่เรา เคยพยายามที่จะทำเดือนนี้มันก็เป็นเดือนที่ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบว่าเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรสักเท่าไหร่หรือไม่ใช่เรื่องดีนะคะคือไม่ใช่ตุ๊กก็ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องของ เรารู้สึกเบิกบานใจกับอะไรก็ตามที่เราไม่ได้มีปัญหาในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันไม่มีปัญหาก็ขอให้คุณพยายามที่จะ คงความสุขของคุณเอาไว้ให้ได้ตลอดทั้งเดือนและตลอดทั้งปีเลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวราศีเมถุนค่ะ